สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 1 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาทำใบงานชุดที่ 1 และชุดที่ 2 กันค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อม เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใบงานชุดที่ 1 ค่ะ มาดูคำชี้แจงกันนะคะ ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพ และคำที่ตรงกันด้วยการโยงเส้น โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักภาพกันก่อนค่ะ ภาพที่ 1 ค่ะ คือภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพตาใช่ไหมคะ ค่ะ ภาพที่ 1 คือภาพตานะคะ ต่อไปภาพที่ 2 ค่ะเด็กๆ ภาพที่ 2 คือภาพอะไรคะ อ๋อ หูค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ ภาพที่ 3 คือภาพงาค่ะ เด็กๆรู้จักงาช้างกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่ 4 ค่ะ ภาพที่ 4 คือขาค่ะ เด็กๆ ภาพที่ 4 คือภาพขา ต่อไปภาพที่ 5 ค่ะ อะไรคะ ภาพที่ 5อ๋อ เก่งมากค่ะ คือภาพหางนะคะ ทีนี้เราก็มาดูคำกันค่ะ เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะ ข้อกออ่านว่าอะไรคะ งออางาค่ะ ต่อไป ข้อขอค่ะ ข้อขอคือ หออางอ หางค่ะ ข้อขออ่านว่าหางค่ะ ต่อไปข้อคอค่ะ ตออาตาค่ะ ข้อคออ่านว่าตานะคะ ต่อไปข้องอค่ะ ข้องอคือ หออูหูค่ะ ข้องออ่านว่าหูนะคะ ต่อไปข้อจอค่ะ ข้อจออ่านว่า ขออาขาค่ะ ข้อจอคือขาค่ะ ทีนี้เราก็มาจับคู่กันเลยนะคะ ดูข้อ 1นะคะ ภาพตานะคะ เราก็จะโยงเส้นนะคะ จากภาพดวงตาค่ะ ตัวนี้อันนี้นะคะ มาที่คอควายค่ะ ตรงนี้ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆโยงมาเลยค่ะ จากภาพแล้วก็โยงมาเลยค่ะ ต่อไป หูค่ะ ภาพที่ 2 คือภาพหูค่ะ และคำว่าหูอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อ๋อ อยู่ที่งองูนี่เองอยู่ที่งองูนี่นะคะ เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นภาพมาตรงงองูเลยนะคะ ลากจากภาพหูมานะคะ ภาพหูโยงมาตรงงองูได้เลยค่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ภาพงาใช่ไหมคะภาพงาทีนี้เราลองมาดูสิคะ คำว่างออางาอยู่ในข้อไหนคะ อ๋อกอไก่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะอยู่นี่ค่ะเด็กๆก็โยงจากภาพงาไปที่กอไก่ได้เลยค่ะ ทันไหมคะเด็กๆโอเคค่ะต่อไปค่ะ ภาพขาค่ะเมื่อกี้เราอ่านว่าขออาขาอยู่ตรงข้อไหนคะ อ๋อข้อจอจานใช่ไหมคะข้อจอเราก็ลากเส้นจาก ภาพขามาที่ข้อจอเลย นะคะต่อไปค่ะข้อสุดท้ายค่ะคือภาพหางค่ะ ภาพหางเราอยู่ในข้อไหนคะเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงคะข้อขอนี่ไงคะหออางอหางค่ะเราก็โยงจากภาพหางไปที่ขอไข่ได้เลยค่ะ โยงไปเลยนะคะโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะใบงานชุดที่1ต่อไปคุณครูจะพาไปทำใบงานชุดที่2เลยนะคะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่แล้วก็ชั้น ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปดูใบงานชุดที่2กันค่ะ มาแล้วค่ะใบงานชุดที่2นะคะ เรามาอ่านคำชี้แจงกันก่อนค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเติมชื่ออวัยวะของช้างลงในช่องว่าง ให้เด็กๆเติมชื่ออวัยวะของช้างลงในช่องว่างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเติมชื่ออวัยวะของช้างลงในช่องว่างเรามาอ่านกันก่อนนะคะเรามาอ่านคำกันก่อนนะคะว่ามีอวัยวะใดบ้างค่ะ คำแรกนะคะหูค่ะ หออูหู เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ หออูหู ค่ะคำต่อไปค่ะหาง หออางอหาง หาง คำต่อไปค่ะงวง งออัวงองวง งวง คำต่อไปค่ะ งา งออางา งา คำต่อไปค่ะ ขา ขออาขา ขา โอเคค่ะ อ่านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเติมค่ะ เราจะมาเติมคำลงในช่องว่างตาม อวัยวะของช้างที่มี ลูกศรชี้ลงไปนะคะ ตามภาพนี้เลย โอเคค่ะ ภาพแรกค่ะ หูใช่ไหมคะ ภาพนี้คือหู เราก็จะเติมคำว่า หออูหูลงไปนะคะ เด็กเขียนลงไปได้เลยนะคะ หออูหู ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ลูกศรชี้ไปที่หางใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนไปเลยค่ะ หอ อา งอ หางค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คืออะไรคะ อ๋อ ขาใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยค่ะ ขอ อา ขา เห็นไหมคะ คำนี้นะคะ ขาค่ะ เมื่อกี้หางค่ะ เห็นไหมคะ เราเขียนไปแล้ว หูค่ะ เราก็เขียนไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะ งวงค่ะ งวง คือคำนี้นะคะ งวง งอ อัว งอ งวงค่ะ เติมไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เหลือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือ งาค่ะ คำนี้นะคะ งา งอ อา งาค่ะ โอเค ถ้าเติมเรียบร้อยแล้วใครจะระบายสี แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เลขที่ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็นำไปส่งครูได้เลยค่ะ เก่งมากนะคะ สวัสดีค่ะ